สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เอ่อ ตำลาวของเรานะคะ ชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปนะคะ ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เอาไปดูกันไปก่อนเลยนะคะ สูตรของหลานนะคะ มาแค่ตัวเด่นบนแล้วก็เด่นล่างนะคะ นางบอกว่าขอทำเอ่อเด่นตัวเจาะนะคะ ปรับเด่นตัวเจาะใหม่หน่อยนะคะ เพราะว่านางจับเด่นตัวเจาะผิดนะคะ สูตรส่วนสูตรของหลานนะคะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมทุกคน อ้าว มาดูกันเลยนะคะ แนวทางนะคะ ทุกคน อ่า เดี๋ยวเลี่ยงก่อนจ้ะ อันนี้เป็นคำเตือนนะคะ ขึ้นไว้เลยค่ะ เขาจะได้ไม่บล็อกช่องนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ แอดก็โดนแจ้งเตือนอีกแล้วค่ะ ตกใจอีกแล้วค่ะ แจ้งเตือนแต่แอดได้เหี่ยวนี่ <laughs> ไม่ ไม่รู้ไปทำผิดตับไผโอ้ย อย่าแจ้งเตือนนู่หลายนู่ละย่านเอาย่านเอาอยู่จ้ะ อ้าว นี่เนาะ ของอาจารย์ปัญญาก่อน แล้วก็เด่นหลานนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแอดเรียงไว้ก่อนนะคะ มาแต่เด่นบนเด่นล่างนะคะ มาแต่เด่นบนเด่นล่างนะคะ เด่นบนเด่นล่างนะ เลี่ยงให้ เอฟ ซี ซะก่อน เอามาดูกันเลยนะคะ แนวทางแรกนะคะ ก็ถือว่าเป็นสถิตินะคะ ทุกคนเป็นสถิติที่โอเคอยู่นะคะ ทุกคนเนาะนี่นะคะ ทุกคน งวดวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ไม่ใช่วันโกนวันพระวันธรรมดาปกติสามัญชนเลยนะคะ ทุกคนวันศุกร์ที่ ศุกร์ที่สามนะคะ ศุกร์ที่สามค่ะ ทุกคนศุกร์ที่สามนะคะ วันธรรมดาเนาะ เอ้า จะออกพรรษาเลยดิทุกคน เอาออกพรรษานี่ ออกพรรษาวันที่เจ็ดค่ะ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเนาะ เอาสิออกพรรษาเหรอคะทุกคน โอ้ ออกพรรษาวันอังคารบ่ค่ะ อังคารหก จันทร์ อังคารพุธ อังคารค่ะ ออกพรรษานะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ งวดล่าสุดที่มันออกนะคะ เก้าห้าแปดจ้ะ เก้าห้าแปดหกเก้า นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ มันจะดึงเก้าลงมานะคะ ดึงห้าลงมา ดึงแปดลงมานะคะ ดึงหกลงมานะคะ ก็คือสี่ตัวนี้นะคะ น่าลุ้นค่ะ เก้าห้าแปดหก นะคะ เราจะเป็นสถิติของวันวันศุกร์นะคะ เฉพาะวันศุกร์นะคะ มีวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะ ไม่ใช่สถิติรวมแบบ งวดต่องวดนะคะ อันนี้เป็นสถิติวันนะคะ เราก็เก็บมานะคะ หลักร้อยที่ยังไม่เดินนะคะ คือสามนะคะ หลักร้อยที่ยังไม่เดินวันศุกร์นะคะ นี่ที่เดินที่เห็นด้วยตาเปล่าก็ตามนี้เลยนะคะ ตัวเด่นนะคะ เบิ้ลที่มาวันศุกร์นะคะ แอดเก็บเฉพาะเบิ้ลหลังนะคะ ทุกคน หนึ่งหนึ่งสี่สี่แปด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 นะคะ หนึ่งหนึ่งสี่สี่แปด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 นะคะ หวยจะเบิ้ลไหมนะคะ วันศุกร์มันก็ถือว่าชอบเบิ้ลชอบหามนะคะ ก็มาบ่อยนะคะนี่ เบิ้ลหามนะคะ ถือว่าเป็นเลขที่มาบ่อยมากนะคะ เบิ้ลหามเรียงตองนะคะ ทุกคนนะคะ เลขรัฐบาลไทยนะคะ จะมาไหมนะคะอ่ะไปกันต่อเลยสามนะคะสามอ่อนกำลังค่ะ แต่ว่าจะถึงวาระมาแล้วหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถือว่าอ่อนกำลังนะคะ เดินน้อยมากค่ะสามนะคะ อ่าเอาไว้ดูเป็นแนวทางหลักร้อยที่ยังไม่มาคือสามจ้ะทุกคนสามยังไม่เดินนะคะสามยังไม่เดิน ไปกันต่อเลยนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญาอาจารย์ให้ไปที่หกเจ็ดค่ะหกเจ็ดนะคะ ตัวเด่นอาจารย์เริ่มมาแล้วนะคะ ตัวเด่นเนาะหกเจ็ดนะคะหกหนึ่งหกสามหกสี่นะคะเจ็ดสองเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดห้านะคะ เน้นที่หกสี่นะคะ เน้นที่หกสี่แล้วก็เจ็ดห้านะคะเลขสวยด้วยนี่ ไปกันต่อเลยนะคะ กับเด่นนะคะ เด่นบนแอดแล้วก็เด่นบนหลานนะคะนี่เนาะ เอาเด่นบน <laughs> เด่นบนหลานนะคะ มาแต่ตัวเด่นนะคะนางบอกเอาตัวเด่นไปก่อนนะคะ ทุกคนตัวเด่นนะคะนี่เนาะเด่นบนสูตรหลานนะคะ งวดประจำวันที่นะคะสามนะคะ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เข้าให้ไปที่ศูนย์สามหกเก้านะคะ เด่นบนสูตรหลานค่ะ ตัวเจาะยังไม่มานะคะ ตัวเจาะวินยังไม่มาค่ะ หลักร้อยยังไม่มาสิบล่างยังไม่มานะคะ เอาเด่นล่างนะคะ เด่นล่างสามสี่เจ็ดศูนย์นะคะ ตัวไหนมาแล้วแอดให้ดูตัวนั้นก่อนเด้อสามสี่เจ็ดศูนย์นะคะ ก็เริ่มเดินแล้วหรือเปล่านะคะ ทุกคนก็ลองดูเด้อเอาคือเดินหลักร้อยบาทนี่ โอ้ยศูนย์มาในแม่เนาะจ้ะศูนย์มาให้อีซอยหน่อยนะคะ เอาส้นเฮาศูนย์เลยนะสามสี่เจ็ดศูนย์มีศูนย์ตัวเดียวส้นแอด โอ้เจ็ดนี่ก็สวย อ่ะลองดูนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นเด่นล้านนะคะ เดี๋ยวของนางมาแล้วจะรีบลงให้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะของอาจารย์ปัญญานะคะของอาจารย์ปัญญาก็แคปแล้วเนาะค่ะไปกันต่อเลยนะคะกับแต้มนะคะอ่าแต้มสามตัวบนก่อนนะคะให้ เอฟ ซี ดูนานๆให้ดูสถิติด้วยนะคะนี่นะคะ แต้มนะคะทุกคน แต้มสามตัวบนนะคะแต้มสามตัวบนนี่สองสามสี่ห้านะคะหก เจ็ดแปดนะคะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดค่ะทุกคนนะคะแต้มสามตัวบนนะคะลาวพัฒนานะคะ อ่าแต้มลาวนี่เดินดีเลยนะคะโอ้ต้องปรับแต้มไทยค่ะ ไทยนี่ต้องโละสูตรใหม่นะคะ เอาแคปเลยค่ะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะอันนี้แต้มเนาะไปกันต่อเลยนะคะกับแต้ม แต้มสามตัวบนแต้มสองตัวล่างนะคะนี่แต้มสองตัวล่างนะคะทุกคนนะคะ สายแต้มนะคะแต้มสองตัวล่างนะคะเข้าไปที่แต้มสี่ค่ะลืมวงกลม แป๊บนึงนะคะ อันนี้ก็แต้มสี่นะคะทุกคนแต้มสี่ขอให้เดินดีแบบนี้นะคะเดินดีเดินยาวนะคะจะได้ปังๆนะคะ แต้มสองตัวล่างนะคะอ่าแต้มสองตัวล่างของ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ถามหาอ่าจอไว้นานๆหน่อยนะคะแม่ๆจะได้เห็นเนาะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งค่ะแต้มนะคะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ไปกันต่อเลยนะคะทุกคนกับแนวทางนะคะ แนวทางแต้มสองตัวบนนะคะแต้มสองตัวบนของเรานะคะทุกคนนะคะ แต้มสองตัวบนนะคะงวดประจำวันที่สามนะคะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะให้ไปที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองจ้ะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะอ่าลองดูเด้อท่านที่ว่าแต้มมันเยอะนะคะแคปเอาค่ะแล้วก็ไปไปหาตัวจับชนกับอาจารย์ที่ท่านแม่นๆนะคะก็ลองจับชนแล้วก็ตัดออกมาดูนะคะถ้าอยากได้น้อยตัวนะคะ เพราะว่าแอดตัดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้เลยนะคะขอให้มันเข้าก่อนนะคะ ให้เจ็ดแปดตัวมันยังไปออกสามตัวที่เหลือนะคะรัฐบาลไทยก็ดีโอ้ยสุดยอดเลยนะจ๊ะอ่าไปกันต่อเลยนะคะทุกคนแม่แม่มันมานกันเด้อจ้ะ อันนี้จะเป็นแต้มบนนะคะแต้มสองตัวบนนะคะเอ้ยแต้มบนนะคะหลักหน่วยหลักสิบนะคะแต้มบนหลักหน่วยหลักสิบค่ะทุกคนนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่แต้มศูนย์แปดนะคะมันเดินทำไมมันเดินตรงนี้ก็ไม่รู้นะคะ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเรามีในชุดสรุปของเราให้ดูอยู่นะคะแต่อันนี้เป็นสถิตินะคะ หน่วยสิบบนค่ะสิบหน่วยบนเนาะนี่นะคะทุกคนสองสามสี่ห้าจ้ะ เออมันเดินแปลกๆนะคะ <laughs> มันเดินแปลกมากเลยทุกคนนะคะทำไมมันเดินอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง ว่ากันไปนะคะ ตามแนวทางทุกคน <laughs> เอาลองเบิงจะลองเบิงสิเป็นแนวใด สองสามสี่ห้าค่ะ งวดนี้แต้มบนของแอดนะคะ สองสามสี่ห้า มีหลุดหนึ่งงวดนะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ สองมาล่างนะคะ สองมีสองนะคะ แต่ว่ามาล่างเนี่ยตามนี้เลยนะคะ ตำแหน่งอื่นยังไม่เดินนะคะ ถ้าเป็นบนนะคะ เดินเดินอยู่แต่ตำแหน่งนี้อ่ะตำแหน่งนี้ก็คือสามนะคะ เอามันจะถึงวาระเวลามาแล้วหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ ลองดูได้จ้ะ สองสามสี่ห้านี่คือตำแหน่งที่มันเดินนะคะ เราเก็บสถิติไว้ให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ เอาแคปเลยบ่จ้ะ เอฟ ซี มันแคปเลยเนาะ อ้าวแคปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นดับนะคะ ท่านเผื่อท่านที่สนใจนะคะ แอดว่างไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเนาะ หลักร้อยนะคะ มากันเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นแนวทางของสูตรแอดนะคะ อาจารย์ปัญญาสูตรแอดนะคะ เพราะว่าสูตรหลานยังมาแค่ตัวเด่นเนาะ เอาอย่างแรกกันเลยนะคะ สูตรแอดที่แอดจะให้ดูนะคะ ทุกคนก็คือตารางวันศุกร์นะคะ ตารางวันศุกร์แอดอะ ขอให้ออกจากป่านะคะ โอ้โหให้ตั้งแปดตัวหุ่นเนาะก็ยังบ่จับบ่ได้ค่ะ เพื่อที่เราจะจับคู่นะคะ ชอบตัวไหนเอาเข้าได้นะคะ ไม่ชอบตัวไหนเอาออกได้นะคะ จับเข้าจับออกได้เลยจ้ะ กำลังวันนี่ปังนะคะกำลังวันนี้เข้าสองตัวเกือบทุกงวดเลยนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ทุกคนแอดก็จับประกบคู่นะคะ ในตารางก็ เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ก็ตั้งเด่นไว้ก่อนเลยนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง พีระมิดเลยนะคะ สาม สี่ ห้า หก นะคะ ประกบเนาะทุกคนเนาะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก นะคะ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก ค่ะทุกคนนะคะ สวยงามพระรามแปดนะคะ ศูนย์หก สี่ออกอีกอยู่บ่เนาะเลขเฝ้าเลขตามนะคะ เลขตามแอดค่ะทุกคน ศูนย์หก นี่แอดตามตั้งแต่ต้นเดือนกันยานู่น ตามตั้งแต่สิงหานู่นค่ะ <laughs> ตามขนาดเลย อู้ย กลัวสีมาก กลัวสีได้น้ำมูเพิ่นค่ะ โอ้ย สื่นใจค่ะงวดว่าหัน ว่าแล้วมันต้องส่งถ่ายเดือนกันยาให้ข่อย เอาแคปเอาเลยจ้ะ แคปเอาเลยนะคะ ก็ไปจับกันเอาเด้อค่ะ แอดก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะคะ ทุกคนก็ยังหัดทำอยู่นะคะ งมปูปูปลาปลาไปนำ เอฟ ซี นี่แหละจ้ะ ผิดถูกยังไงก็อย่าว่ากันเด้อ เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนเอาไปเป็นแนวทางแอดก็หัดจับเอาเหมือน เอฟ ซี นี่แหละค่ะ ทุกคนนะคะ เพียงแค่ชอบตัวเลขแล้วมาแบ่งปันนะคะ มาแบ่งปันเนาะ ก็ยังทำไม่เก่งยังฟันไม่เก่งนะคะ แต่ว่ามักหลายค่ะเลขนะคะ มันอยู่ในสายเลือดนะคะ ทุกคน อ่ามาดูสูตร บี หนึ่ง บี สอง ของเรานะคะ ชื่อน่ารักไหมแอดตั้งแล้วนะคะ ชื่อชื่อสูตรนะคะ บี หนึ่ง บี สอง นะคะ งวดนี้ก็ให้แบบนี้เลยนะคะโอ้มันหลายตัว อ่านกันเอาโหลดเดอร์ค่ะ อ่า มันตกขอบไหมนะคะ ตกขอบบ่เอามันคือตกขอบแคทเลียดเนี่ยเอานี่บัดนี้โอ้แอดขยายมันนะคะ อ่า นี่นะคะ ทุกคนนะคะ ชัดเจนดีบ่เนาะ บี หนึ่ง นะคะ เลขกระจายค่ะ งวดนี้เลขกระจายนะคะ ไม่รู้มันจะมายังไงนะคะ มามากระจายหรือเปล่านะคะ งวดนี้ชนกันไม่ค่อยเยอะนะคะ เกือบสิบตัวทั้งสองสูตรเลยนะคะ หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดนะคะ เก้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งนะคะ โอ้ยศูนย์หาหนึ่งคืองามแท้อ่าสูตร บี สอง นะคะ ให้ไปที่สามสี่แปดนะคะ สี่เก้าห้านะคะศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งสามสองนะคะ ทุกคนหนึ่งสามสองนะคะ ที่มีชนกันก็เนี่ยนะคะแอดก็เอาตัวชนนะคะ มาจับดูนะคะ ก็จะเป็นสี่แปดเก้าห้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ ก็คัดออกมานะคะสองศูนย์นี้เอามาชนกันนะคะ ก็จะเหลืออย่างเงี้ยนะคะ มาดูกันก่อนนะคะ ว่างวดนี้จะมาไหมนะคะ จะเข้าตัวไหนนะคะ ทุกคนนะคะ เออแอดก็ยังจับไม่ค่อยเป็นค่ะสูตรนี้นะคะ อันนี้เราให้ดูเด่นก่อนนะคะ เด่นก่อนที่แอดจะคัดนะคะ พวกนี้เป็นเด่นเป็นตัวเด่นที่แอดใช้เทียบใช้ชนดูนะคะ ก่อนที่จะคัดไปสูตรอื่นนะคะ แต่ว่างวดนี้เลขมันกระจายแปลกๆนะคะ มันอาจจะมายังไงแล้วค่ะห้าแปดค่อยบอกห้าแปดศูนย์แอดมีอยู่ได้นี่อ่าแปดห้าศูนย์พอดีนะคะ เสียดายนะคะ งวดก่อนนี่เลขฝันค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเจ้าแม่บ่ทันมา เจ้าแม่บ่ทันมาเนาะ เดี๋ยวถ้ามาแล้วจะสรุปให้อีกรอบนะคะ ทุกคนนะคะ เจ้าแม่ว่าหนูคิดก่อนจ้าว่าสั่นก็จ้าจ้าจ้าว่าสั่นแต่วินนางเข้าดีนะคะ หลักร้อยนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามค่ะทุกคนนะคะ หลักร้อยนี่เนาะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามตัวชนนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ตัวชนหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ทุกคนชนแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งแอดเอาขึ้นก่อนเลยนะคะ เด่นนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งเราจะเน้นไปที่แปดเก้าศูนย์นะคะแอดก็เน้นไปที่แปดเก้าศูนย์มาดูกันนะคะ ส่วนมากช่วงนี้มันไปหลักสิบนะคะ อะไรก็ได้ค่ะ ขอแค่มันมาล่างนะคะ <laughs> เฮียงก็ได้ขอแค่มันจับจับคู่แล้วมันมาล่างนะคะ เอานี่นะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ เราเปลี่ยนหน้าใหม่แล้วนะคะ ทุกคนเอาหนาแรกแหกมานับหนึ่งใหม่นะคะเริ่มนับหนึ่งใหม่เนาะจ้ะเนาะอ่ะผิดถูกอะลองพิจารณากันเอานะคะ ขอแค่เป็นคู่ล่าง ตัวกลับไม่มีปัญหาค่ะกลับใดค่ะ ขอแค่อย่าแค่แลดขึ้นบนนะคะ สามหนึ่งศูนย์เลขวันที่นะคะ ก็ถือว่าน่ากลัวนะคะสามถือว่าเป็นเลขที่น่ากลัว เพราะว่า เลขวันที่ได้จ้ะทุกคน อาถรรพ์เลขวันที่นะคะ หรือจะมาพี่น้องศูนย์หนึ่งเลยบ่นี่เด้พศหนึ่งศูนย์เอ้ย เดือนเนาะเดือนหนึ่งศูนย์อ้าวอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนเดกำลังวันเลขวันที่นะคะ มาแรงแซงทางโค้งนะคะ แคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอดูของหลานมาเทียบชนนะคะ งวดก่อนนี่ส้นหกเจ็ดแต่แอนหันเอาไปแค่เจ็ดเนาะ เท่าหกไปด้วยนี่ได้ เอฟ ซี กับสีแดงอันนี้เนาะอ้าวนี่นะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ มาดูกันอันนี้แอดเขียนผิดนะคะ ทุกคน เพราะว่าห้าเก้ามันไม่ได้เข้าแต้มนะคะ ตาไล่ค่ะ อันนี้เขียนผิดนะคะก็บ่เป็นหยังเนาะเอาไว้ในหันนะคะสองตัวล่างนะคะสองตัวล่างชุดเต็มนะคะสองตัวล่างชุดเต็มของเรานะคะสิบล่างนะคะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ หน่วยล่างนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ ทุกคนจับคู่นะคะสองแปดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสามนะคะสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสามนะคะสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามนะคะห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะคะหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะคะ ทุกคน เอฟ ซี ว่าคอยบ่อยากเห็นแล้วแอดโตดับเปอร์ซันเออแอดก็เลยเอาบ่เอาบ่เขียนหมองนี้เนาะปกติจะเขียนตรงนี้ไว้เพื่อที่ให้ตัวเองจะรู้นะคะ เพื่อให้ตัวเองนี่แหละค่ะดูนะคะ เอฟ ซี ว่าบ่อยากเห็นแอดว่าสั่นแอดก็เลยอ่าเอาไว้นะมันต่างหากเนาะใครอยากดูดับก็ไปดูของดับเด้อค่ะ ข้างหลังคุณค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ดับจะอยู่ท้ายคลิปนะคะ แต้มล่างนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งขอให้แต้ม ขอให้เป็นแต้มแบบนี้นะคะแอดก็นี่นะคะ ชุดตัดนะคะก็จะได้นะคะ สองแปดสองเก้าสามแปดนะคะเจ็ดแปดนะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งหกเก้านะคะสี่ศูนย์สี่หนึ่งแล้วก็สี่แปดเจ็ดเก้านะคะแอดเน้นให้สองแปดเจ็ดแปดนะคะสองแปดเจ็ดแปดอ่ะลองดูเด้อจ้ะสองแปดเจ็ดแปดเน้นเข้าไหมไม่เข้านะคะ ยังไม่เคยเน้นเข้าเลยนะคะนานๆทีนะคะถึงจะเข้านะคะ บางทีเน้นบนก็ไปออกล่างค่ะ ลองดูเด้อแอดเน้นนะคะสองแปดเจ็ดแปดนะคะยัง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 ไม่ได้นะคะยังยังเน้นไม่เคยได้ นานๆทีค่ะถึงจะเน้นได้แต่ว่าชุดตัดนี่เข้ามาสามงวดแล้วนะคะ ตัดเข้าสามงวดติดแล้วนะคะ ก็ขอให้มันอยู่ในนี้หรือเปล่านะคะ หรือจะเป็นตัวไหนนะคะ ก็ขอให้อย่าหลุดนะคะ ขอแต้มอย่าหลุดนะคะ ถ้าถ้าหลุดแล้วมันจะพังทั้งแผงเลยนะคะ ทุกคน เอานี่ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ตามสูตรตามแนวทางงวดก่อนนี่เข้าห้าเก้าตัวกลับนะคะ ชุดตัดเลยนะคะ ตัวกะเอ่อตัวเน้นนะคะ แต้มสี่นะคะ แต้มสี่แต้มเข้าอีกแล้วค่ะ แต้มกำลังเดินดีนะคะ ก็ขอให้ปังต่อปังยาวเนาะ เอาแคปจ้ะ ล่างแอดเน้นไปที่สองแปดเจ็ดแปดนะคะ ชอบตามตูดดีนักนะคะ เอาล่างเอาเลยบอกค่ะ ไปบนต่อเลยนะคะ ไปบนนะคะ ทุกคนนะคะสองตัวบนนะคะสองตัวบนของเรามาดูกันเลยนะคะ เออข่อยคือบ่ฟันสามว่าเอาแต่มันบ่ได้เลย นี่นะคะ เด่นบนสอง สาม สี่ ห้านะคะแอดก็เอาเด่นบนมาตัดนะคะสองตัวบนชุดเต็มนะคะสิบบนนะคะหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะหน่วยบนสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ จับประกบคู่นะคะหก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ดนะคะเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดนะคะแปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ดนะคะเก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ดนะคะศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะคะหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะคะทุกคนนะคะแต้มบนนะคะหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะเด่นบนนะคะสอง สาม สี่ ห้านะคะอะไรที่มีสองมีสามมีสี่มีห้าเราติ๊กไว้ก่อนเลยค่ะจะหลักหน่วยหลักสิบก็ตามนะคะติ๊กเด่นไว้ก่อนนะคะติ๊กเด่นแล้วเอาแต้มมาตัดนะคะแต้มตัดแล้วก็ใครชอบดับก็ไปดูเอาท้ายคลิปเด้อจากใครที่ชอบเอาดับมาตัดนะคะว่ากันไปนะคะแอดตัดแล้วนะคะตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะคะ หก สอง หก สาม หก ห้า แปด สอง แปด สาม เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้านะคะแอดตัดได้แบบนี้นะคะบนนะคะจะเข้าไหมนะคะงวดก่อนนี่ฟุกตัดเข้านะคะแอด เน้นไปที่หก สอง หนึ่ง ห้าค่ะเน้นไปที่หก สอง หนึ่ง ห้านะคะชุดบน หก สองและก็หนึ่ง ห้าค่ะชุดบนของเรา มาตัวกลับบ่อยนะคะมาตัวกลับบ่อย ไม่เป็นไรค่ะขอแค่มันเข้านะคะ เราตัดเองได้ค่ะความสามารถเท่าเนาะช่วยกันค่ะทุกคนช่วยกันตัดนะคะขอแค่ให้ในช่องนี้มันมีตัวที่จะออกก่อนนะคะตัวตัดไม่มีปัญหาดอกเจ็ดเจ็ดนะคะคือมีเจ็ดเจ็ดเลขรัฐบาลไทยนะเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะทุกคนเห็นบ่เนี่ย เลขรัฐบาลไทยนะคะมีเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดด้วยต้องติดไว้นะคะน่าจะลอยมาอยู่นะคะน่าจะลอยมาหรือเปล่าเนาะทุกคนเจ็ดแปดนี่แอนให้ล่างแล้วเนาะ อ่านี่นะคะแคปเอาจ้ะ ไปกันต่อเลยนะคะเอาแคปเราบอกเดี๋ยว เอฟ ซี เป็นแคปกันจ้ะ ไปกันต่อนะคะอ่าชุดนี้ให้ดูนานๆหน่อยชุดสามตัวนะคะชุดสามตัวอ่านี่นะคะทุกคนนะคะชุดสามตัวบนนะคะอันนี้เป็นชุดสามตัวบนชุดเน้นของเรานะคะก็พยายามเน้นให้น้อยสุดนะคะงวดก่อนได้กลับหัวกันไหมคะได้ไหมเนาะเก้าศูนย์ห้า หกศูนย์ห้านะไหม เอามาดูกันนะคะหลักร้อยของเราแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะแต้มสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่นะคะแต้มบนค่ะทุกคนแต้มบนอยู่ตรงนี้นะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สี่ หก เจ็ดครบนะคะครบนะ อ้าวมาดูนะคะล็อกแปดนะคะล็อกแปดนะคะที่เข้าแต้มเข้าแต้มน้อยมากเลยนะคะงวดนี้แปดหกสอง แปดหนึ่งห้า แปดหกสามแล้วก็แปดแปดสองนะคะ อ่าแล้วก็ตัวที่มันเข้าสามล็อกเนาะเก้านะคะเก้าหกสอง เก้าหนึ่งห้า เก้าหกสามนะคะเก้าเข้าแค่นี้เองนะคะเข้าแต้มนะคะขอให้แต้มเราอย่าหลุดนะคะทุกคนนะคะศูนย์นะคะศูนย์หกสอง ศูนย์หนึ่งห้านะคะ แล้วก็ศูนย์เก้าสามนะคะได้แค่แต้มสามคู่เองนะคะ เอาอันนี้แต้มสองได้ศูนย์ศูนย์สองนะคะ อ๋อได้ศูนย์ศูนย์สองอีกหนึ่งตัวนะคะเออมันเริ่มสตาร์ทที่สองเนาะแอดนึกว่า ไอ้นี่นะคะ เขาแต้มอยู่สองนี่ ศูนย์ศูนย์สองห่วย แต่ว่าพวกนี้มันบ่เขาแต้มเลยค่ะขอแต้มอย่าหลุดนะคะขอแต้มอย่าหลุดเพราะว่า มันมีผลกระทบนะคะ <laughs> ขอให้แต้มเดินต่อนะคะเดินต่อเดินยาวนะคะทุกคน ขอให้สูตรปังยาวๆเนาะ มาดูตัวเน้นนะคะตัวเน้นที่แอดเน้นให้นะคะทุกคนนะคะ ตัวแอดที่ตัวเน้นที่แอดเน้นให้นะคะก็แปดหกสองค่ะแปดหกสอง เก้าหกสอง ศูนย์หกสองนะคะนี่คือชุดเน้นค่ะชุดรองนะคะให้ไปที่แปดหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งห้านะคะโอ้ยแปดศูนย์ห้าอีซอยไม่ได้เข้ารอบค่ะ แปดศูนย์ห้าไม่ได้เข้ารอบนะคะไม่รู้ไปติดอะไรตรงไหนนะคะแต่แอดเห็นมีอยู่ได้ศูนย์ห้านะคะเข้าเด่นอยู่ เพราะว่ามันเด่นสอง สาม สี่ ห้าเนาะเอาแคปเอาจากสามตัวบนให้ดูนานหน่อยนะคะชัดเจนดีอยู่บ่เนาะจ้ะเอานี่นะคะเน้นให้อย่างนี้นะคะมีบุญมีวาสนาร่วมกันก็คงได้เฮงได้ปังร่วมกันนะคะทุกคน เอาแคปเอาจ้ะ ไปกันต่อเลยนะคะกับชุด ชุดสามตัวแล้วเนาะอ่าสามตัวนะคะให้เบิ่งเบิ่งดุลเลย เอานี่นะคะชุดสี่ตัวนะคะสูตรนะคะสูตรมันก็เข้าของมันนะคะงวดก่อนสูตรนี้นะคะเข้าโต๊ดนะคะเก้าห้าเก้าศูนย์หกศูนย์นะคะลืมเขียนโต๊ดสร้างมันเถอะหลักพันนะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะหลักร้อย สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปดนะคะสิบบนนะคะหนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หกนะคะหน่วยบนสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะทุกคนนะคะแอดก็จับสี่ตัวนะคะสี่ตัวนี่จับพลาดแค่หนึ่งตัวสองงวดแล้วนะคะสอง สอง หนึ่ง สองนะคะสาม สาม ศูนย์ สามนะคะสี่ หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า แปดนะคะหก เก้า เจ็ด หกนะคะเจ็ด แปด หก เจ็ดนะคะทุกคนนะคะจับได้แบบนี้นะคะงวดนี้ โอ้ยถามแอดบอกแอดจับยังไงแอดทำไมจับอย่างโอ้ยแอดก็จับแบบมีโลดแล้วค่ะมันเลี่ยงกันสอง สอง หนึ่ง สองนี่เห็นบ่นี่สาม สาม ศูนย์ สามนะคะสี่ หนึ่ง เก้า สี่นะคะอันนี้จับเผื่อฟุกเลยนะคะทุกคนนะคะใครหรือว่าใครจะชอบจับแบบนี้ก็จับไปเจ็ดศูนย์แปดห้าอหย่างจังสิบ่เอาจับดูนะคะลองจับดูนะคะสูตรเข้าๆของเขาค่ะเกือบทุกงวดเลยนะคะถามว่าจับได้ไหมหือ ยังจับไม่ได้นะคะ สูตรเขาโตดค่ะโตดนะคะลืมเขียน โตดนะคะสูตรก็เข้าโตดของเขาไปละค่ะ <laughs> แต่ว่าเฮาเลือกบ่ถูกค่ะ เอามาดูนะคะ ชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นเนาะแอดขอเด่นเจ้าแม่มาก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะค้างคาค่ะ เราจะเอามาชนนะคะ เออข่อยบ่มีสามจักตัวบนบาทนี่เอากับข่อยติละเอามีมีในชุดตัดนะคะ มีในชุดตัดทุกคนนะคะ แต่ว่านะคะ ชุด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 อันเน้นข่อยคือบ่มีสามบัดนี้แอดเน้นบนอะไรนะหกสองหนึ่งห้านะคะ เอาหรือหลักร้อยจะเป็นไอ้นี่บ่คะ ว่ากันไปทุกคนนะคะ เด่นสิบหน่วยล่างนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ อันนี้คือเด่นสิบหน่วยล่างเนาะเด่นสิบหน่วยบนนะคะสองสามสี่ห้านะคะ ที่ให้ดูสถิติไปเลยนะคะ ที่แอดให้ดูไปแล้วนะคะสองสามสี่ห้าเนาะ บนแอดนะคะสองสามสี่ห้าบนหลานนะคะศูนย์สามหกเก้านะคะ ชนนะคะสามตัวเดียวเลยค่ะงวดนี้คือเป็นตะยานเถอะเนาะคือส้นสามทั้งบนทั้งล่าง ล่างแอดนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ ล่างหลานนะคะสามสี่เจ็ดศูนย์นะคะ ชนล่างนะคะศูนย์สามค่ะ คือส้นแนวนี้เนาะจ้ะชนล่างศูนย์สามนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะนี่สถิตินะคะ สถิติที่ให้ เอฟ ซี ดูนะคะตั้งแต่ที่แรกนะคะนี่นะ เด่นบนค่ะสองสามสี่ห้านะคะสองสามสี่ห้าค่ะทุกคน ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางนะคะ หกคู่บนล่างไม่มาด้วยกันนะคะหกคู่บนล่างไม่มาด้วยกันนะคะ เด่นชนดับเลือกเด่นเด้อเด่นชนดับเลือกเด่นนะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะสี่ห้าหกนะคะสี่ห้าห้าสี่หกสี่สี่หกนะคะห้าหกหกห้านะคะหกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะแปดเก้าศูนย์นะคะแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะโอ้ยแปดศูนย์ติดดับเลย เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะแปดเก้าเก้าแปดค่ะทุกคนนะคะ รวมดับปักหลักสิบบนนะคะ ดับเจ็ดนะคะ หน่วยบนดับสี่เจ็ดนะคะ ดับร้อยหนึ่งสองนะคะ ดับร้อยเลขต่ำ เอาข่อยคือติดดับหมดเลยว่าหนึ่งสอง บ่สนใจแหละว่าได้ใจมันหลัก ดับสิบล่าง เอฟ ซี นะคะหกแปดนะคะ ดับสิบล่างแอดนะคะ ดับห้าค่ะทุกคนนะคะ อันนี้เป็นตัวรวมดับนะคะ ตัวรวมดับเนาะ เอามาดูนะคะนี่นะคะ ดับของเรานะคะนี่นะคะ ทุกคนนะคะ ดับสิบนะคะ อันนี้สิบบนนะคะ ให้ไปที่ดับเจ็ดอันนี้เป็นสถิตินะคะ มันจะเละหน่อยนะคะ ทุกคนสถิติให้เบิ่งเนาะมันก็สิเละแน่จังสิละค่ะ ดับสิบบนสูตรนี้นะคะ หลุดแค่งวดเดียวนะคะ ดับสิบบนหลุดแค่งวดเดียวค่ะ ที่เหลือ เอาอยู่หมดนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นดับล่างนะคะ ดับเอ่อสิบล่างสูตรแอดนะคะ ให้ไปที่ดับห้านะคะ ของ เอฟ ซี ให้ไปที่ดับหกนะคะแอดยังทำสถิติสูตรเก่าอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือดับสิบล่างนะคะ ให้ดูกันนะคะ โอ้ยงวดก่อนนี่หลุดเนาะข่อยคือกากบาทถือเฮ้ย โอ้ขออภัยหลายๆอ้าวอันนี้ถูกนะคะอันนี้ไม่ไม่ติดเนาะ งวดก่อนนี่สูตรเก่าหลุดนะคะสูตรโอ้ยสูตรเก่าหลุดบ่อยแท้ช่วงนี้นะคะ เอานี่นะคะสูตรเก่านะคะช่วงนี้สูตรเก่าคือดับบ่อยแท้ค่ะเอ้ยคือหลุดบ่อยแท้ค่ะสูตรเก่าเริ่มหลุดแล้วหรือเปล่านะคะนี่สูตรเก่าหลุดนะคะทุกคนนะคะสูตรเก่าหลุดเนาะไม่เข้านะคะอันนี้ก็ดับเก้านะคะ ดับหกเก้านะคะเก้าเอาอยู่นะคะหกเอาไม่อยู่นะคะงวดนี้ให้ดับสี่เจ็ดนะคะดับสี่เจ็ดค่ะทุกคน อันนี้เป็นดับหน่วยบนนะคะลองดูเด้อค่ะจะใครจะใช้สูตรใหม่สูตรเก่าเรามีสถิติให้ดูนะคะทุกคนนะคะสูตรเก่าอาจจะถึงวาระแล้วหรือเปล่านะคะแต่ว่าเวลามันเดินมันก็เดินดีนะคะทุกคนเราก็ไม่อยากจะให้มันหลุดหรอกเนาะแต่มันก็หลุดนะคะ อ่าลองดูนะคะทุกคนลองดูเด้ออันนี้เป็นรวมดับนะคะอันนี้เป็นสถิติให้ดูนะคะทุกคนนะคะ อันนี้เป็นหลักร้อยค่ะหลักร้อย เอฟ ซี ก็ดูไปแล้วเนาะนี่นะคะหลักร้อยนะคะ นี่นะคะหลักร้อยนะคะหนึ่งสองเอา เอานี่นะคะหลักร้อยนะคะจะได้เห็นชัดๆ หลักร้อยหนึ่งสองนะคะมาดูกันว่าจะเอาอยู่ไหมนะคะทุกคนมาดูกันว่าจะเอาอยู่ไหมนี่นะคะหนึ่งสองเนาะ เอาตามนี้เลยนะคะทุกคนเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อแอดฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า